ตอนท่านบรรพบุรุษพยายามเข้า
เคารพ
อ๋อ ทำไมต้องมาทำท่าคำนับให้ดาบแบบนี้ด้วยอ่ะ
จำบ้าเกินไปแล้วนะนี่เป็นสมบัติประจำตระกูลที่บรรพบุรุษของฉันได้รับมาจากเจ้าเมือง
บรรพบุรุษของซึเนโอะเป็นซามูไรอย่างนั้นเหรอ
เก่งมากเลยล่ะเคยช่วยเจ้าเมืองให้รอดพ้นจากอันตรายมาแล้วด้วยนะหลังจากนั้นมาตระกูลของฉันก็เลยได้เป็นหัวหน้าข้ารับใช้ของเจ้าเมืองมาตลอด
หัวหน้าข้ารับใช้นี่ก็เป็นใหญ่รองจากเจ้าเมืองสินะ
<laughs> ต้นตระกูลมันผิดกันเยอะ
เจ้าซึเนโอะน่ะไม่ต้องมาเบ่งกันเลย
น่ารังเกียจจังเลย ก็อย่างที่เรานี่แหละก็เลยถูกดูถูกกันแบบนั้นเลย
เฮ้ยใครจะไปยอมแพ้กันเล่า เอาละ ไปหาบรรพบุรุษของพวกเราด้วย time machine กันดีกว่า
เหรอ
หมูทำอะไรอยู่เล่าเราไปจับกุมเข้ามาด้วยนี่
รู้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
อยู่ในภูเขาลึกอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เป็นนายพรานนี่นะ
แต่ว่ามีคนอยู่ในที่แบบนี้ด้วยงั้นเหรอ
เจ๋ยเอ้ย
ครั้งแรกที่ธนูของฉันเข้าเป้าเป็นทานุกิตัวใหญ่นี่เอง
ทานุกิอะไรกันเล่าดีนะที่ฉันมาเป็นหุ่นยนต์นะ
อ๋อ
ระวังให้มากกว่านี้หน่อยสิ
โอ้ยขอโทษทีนะข้าสายตาสั้นนะ
นี่โดราเอมอนคนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
นายเป็นใครน่ะ
ข้าก็เป็นนายพรานชื่อโนบิซาโกะ
โอ้ยไม่เอาไหนจริงๆด้วยอ่ะฮะ
เอ้ยเอ้ย โอ้ย อะไร
ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่คุณโนบิสกุเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอช่วยจับดีสิ
ข้าไม่เคยล่าหมูป่ามาก่อนเลยเคยแต่นกกระต่ายหรือว่าหนูอ่ะ
จ่ายเกี่ยวโอ้เลย หูน้ำลายเยอะว่ะ
อ้าวยังไงกันนะ
สำเร็จสำเร็จฝีมือข้าได้เยี่ยมจริงๆ
อ๋อเหมือนซูเนโอะเปียบเลยบรรพบุรุษของซูเนโอะเหรอ
เจ้าคนไร้มารยาท รู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใครกันบุตรคนเดียวผู้สืบทอดตระกูลโฮเนคาวะโฮเนคาวะสุเดมารุนะ
ตอนหน้าซามูไรพวกเจ้าทำอะไรลงไปกันเนี่ยฮะถ้าไม่รีบขอโทษเดี๋ยวก็ถูกฆ่าตายหรอก
ไม่จะฆ่าละ
ท่านพ่อลูก นี่ต้องออกรบแล้วนะลูกนะ
ฮะในที่สุดก็เกิดสงครามแล้วหรือขอรับ
เออ
ท่านพ่อข้าน้อยจะพยายามครับ
เป็นที่พึ่งพาได้จริงๆดีละไปแสดงฝีมือให้เจ้าเมืองชื่นชมกันหน่อยนะลูกนะไป่ะ
ขอรับ
โอ้โหซามูไรนี่เท่จังเลยนะข้าเองก็อยากแต่งตัวอย่างนั้นดูสักครั้งจังเลย
ดังนั้นก็
อะไรกันน่ะให้ข้าออกศึกงั้นเหรอ
ใช่ก็สร้างผล
ก็แล้วก็สร้างผลงานไง
ไม่เอาไม่เอาข้าไม่อยากทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นนะ
อะไรกันเนี่ยไม่เอาไหนเลยอ่ะ
อ๋อ จริงสินะโนบิซากุคุงน่ะหน้าตาเหมือนนายเปียบเลยเพราะฉะนั้นนายก็ไปแสดงฝีมือซะเลยแล้วก็สับเปลี่ยนกันทีหลังก็พอนี่นะ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะข้าไม่อยากทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นหรอก
โถ่จะยอมแพ้ซูเนโอะอย่างนั้นเหรอ
เข้าใจละ
ดีเข้าใจได้ก็ดีแล้วล่ะที่เหลือก็จะทำยังไงกับเกราะและก็ดาบดีล่ะ
สงครามสงครามสงคราม
อ๋อฮะ นี่รอเดี๋ยว ขอยืมชุดเกราะนั่นหน่อยดิครับ
พูดบ้าๆแล้วใครจะออกศึกนะจะบอกให้ข้าครั้งแรกที่สุดในหมู่บ้านนี้เลยนะแกแสดงให้ดูก็ได้นะว่าแข็งแรงขนาดไหนไปดู นี่ไง
ลูกแก้ว
เฮ้ยเป็นแก้วที่สวยงามอะไรแบบนี้ต้องล้ำค่าอย่างแน่นอนเลยมาแลกเปลี่ยนกับกรอกข้าวก็ได้นะข้ายอมข้ายอมอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่หรอกคือนั่นมันเหรอ
เฮ้ยเอานะขยกให้หมดเลยก็ได้นี่ถอดให้หมดเลยเอากางเกงในถอดหมดเลย
โอ้ไม่เอาเหม็น
เอ้ยไปแล้ว
เหรอ
ชอบ
ไม่เป็นไรแน่นะ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
อืม
ผ้าคลุมล่องหน
อืม
ถุงมือจอมพลัง
อืม
เอาละเท่านี้ก็คงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ
เป็นพวกฝ่ายไหนถึงจะดีอะ
ลุยไปตามสมควรเลย
ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกต้องสิถึงจะดี
ไม่ว่าฝ่ายไหนก็คิดว่าตัวเองถูกกันทั้งนั้นแหละสงครามมันก็เป็นอีแบบนี้นะจับเจ้าเมืองของฝ่ายนี้ไปส่งตัวให้กับเจ้าเมืองอีกฝ่ายนึงมันก็จบเรื่องกันแล้วนี่นะ
จะเป็นงั้นเหรองั้นไปละ นั่นน่ะเลยโอ้เจ้าเมืองน่ะอยู่นั่นเอง ดีละก่อนอื่นก็ต้องซ่อนตัวซะก่อน เอาตัวไปส่งให้อีกฝ่ายนึงก็พอแล้วสินะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยลอยได้ว้าย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจะตอบแทนทุกสิ่งที่ปรารถนาเลยแหละ
ข้าเองก็จับมาได้คนหนึ่งเหมือนกันนั่นนี่นะนี่
ฮะซึเนมารุ
ดีทำได้ดีมากกุดหัวทั้งสองคนเลย
เฮ้ยไม่เห็นต้องฆ่าเลยนี่
เย้ย
น่าสงสารเราจะตายไปโอ้โถเอ้ย
อะไรนะจะขัดขืนข้าเหรอกุดหัวเจ้านี่ด้วยคน
เย้ย อย่ามาล้อเล่นนะใครจะไปยังไม่ถูกฆ่ากันเล่า
เย้ย
เอาแล้วนะ คราวนี้เป็นฝ่ายนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะกลับมานะรอเดี๋ยวนะ ต่อไปก็จัดการเอง ขอแค่มีของวิเศษพวกนี้รับรองสบายมาก
ใช่แล้วใช่แล้วรีบไปเปลี่ยนตัวกันเถอะแล้ว
คนที่ช่วยเจ้าเมืองกับซึเนมารุก็คือข้าไปบอกได้เลยนะ
อ๋ออืม
เท่านี้บรรพบุรุษของพวกเราก็ต้องได้เป็นหัวหน้าข้ารับใช้แน่ๆ
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าบรรพบุรุษของเราน่ะเป็นนายพราน
ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่
แปลกจังเลยอะลองดูทางทีวีการเวลาอีกทีดีกว่า ข้าเป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองไว้เองขอรับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนับจากนี้ไปเจ้าจะได้เป็นหัวหน้าองครักษ์
ฮะ บรรพบุรุษของฉันมันมัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะจับหมูป่าได้เป็นครั้งแรกเลยเยี่ยมจริงๆ
โอ้โถเอ้ยไม่เอาไหนเลยมันจะจับหมูป่าเล่นแล้ว
นั่นน่ะดิ